เดินมานะคะ
ร้องเพลงอย่างเดียว วันนี้ก็มาเจอนักแสดงหลายคนเลย
อืม
ฝากเซอร์ไพรส์ด้วยแล้วกัน มีเซอร์ไพรส์เล็กๆ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าคืออะไร
จากคุณเหรอ
ฮะ
จากคุณเหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ปากสั่นแล้ว คุณมีพิราบพิรุธขอบคุณมากแม่
อาจจะไปร้องเพลงหรือเปล่า
หรือจะประกาศเปิดตัวอีกซีรีส์หนึ่งคุณคู่กันหรือเปล่า
ต้องรอดูนะคะว่าจะมีไหม
พระเอกนะ
ได้เป็นนาง
ได้หมดเลย Gender Fluid นะคะ ขอบคุณทั้งคู่
เดี๋ยวจะมีอะตอมกับซีนโฮมาด้วยครับ
โอเคค่ะ แต่วันนี้ต้องกล่าวอะไรเป็นการแสดงความยินดีหน่อยค่ะ
ด้วยความที่จริง ๆ แล้วเนี่ย Star Hunter Entertainment ก็เป็น partner กับทางทางทีมผู้จัดอยู่แล้วในเรื่อง BlankTheSeries นะฮะ วันนี้ก็เลยมา support
บอกว่า อุ๊ยอยากดูอยากดูแล้วจนวันนี้ใกล้แล้วที่เราจะได้ชมกันในฐานะผู้จัดด้วยกันก็มาให้กำลังใจ แล้วก็พร้อม support ด้วยกัน
โอ้ไม่ใช่ขอโทษค่ะ
จริงๆวันนี้เป็น
ขอโทษค่ะ
อยู่ในสังกัดเดียวกันแต่แยก item กันเดี๋ยว
อ๋อแยกเป็นสองกรุ๊ป
ใช่ค่ะสองคนสุดท้ายจะเป็นน้องใหม่ค่ะเพิ่งจะเดบิวต์เพิ่งกลับมาจากการฝึกที่เกาหลีนะคะ
ค่ะ
ส่วนสองคนนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่แล้วอันนี้เป็นเวอร์ชั่นพิเศษค่ะ
เวอร์ชันพิเศษแต่ว่าทุกคนรอฟังอยู่เพราะคุณเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะขึ้นมากล่าวอะไรเป็นพิเศษกับ BlankTheSeries เชิญเลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวพวกเราก่อนนะครับ สวัสดีครับทาดาบริกครับ สวัสดีครับกัสบริกครับ
ครับ
สวัสดีครับฟรองบริกครับ พวกเราทั้ง สามคนนะครับ มาจาก อาร์ เอส Music นั่นเองครับ
พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณอินฟลูอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมารีบูด้วยนะคะ
โหวันนี้กำลังใจหนาแน่นเลยเนาะ เต็มเปี่ยมนะคะ คุณโยโกะค่ะ เอ็นดู
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
เมื่อกี้คุณโยโกะหันมาหาคุณว่าพูดอะไรอะพี่ฝ้าย พูดความรู้สึกเราวันนี้ก็ได้
ก็ ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้น ตื่นเต้นจริง อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ขอบคุณพี่ฝ้ายค่ะ ที่คอยช่วยหนูแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่มาในวันนี้แล้วก็ ทุกคนเลยค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณโยโกะด้วยค่ะ คุณไมซ่าค่ะ
ก็ ฮัลโหลฮัลโหลก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่มาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์พี่ๆทุกคนเลยอาจจะไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อนะคะแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็รอชมไปพร้อมกันนะคะ
เย้ คุณไมซ่าพูดไทยชัดมากเลยนะคะ
หนู หนูเออ
เป็นลูกครึ่งไทย เออ คุณไอซ์ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มางานนี้ด้วยค่ะ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แฟนคลับของทุกคนค่ะ แล้วก็พี่ผู้สื่อข่าวทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ Blank The Series ค่ะ
ค่ะ เห็นนั่นเห็นคุณไอซ์มาเดินพรมแดงคนแรก ๆ เลย มาถึงที่นี่กี่โมงคะ
เอ่อมารอรับช่างแต่งหน้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงค่ะ
เร็วมากค่ะ อีกสามท่านแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ชื่อกุลนะครับ
เย้
อยากมาจากไหนฮะ ขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ ก็ฝากติดตาม Blank The Series ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับบิ๊กครับผมรับบทเป็นโฟกนะครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีวี่แวว ก็คิดอยู่แล้วเพราะงั้นฉันไม่เป็นไร แต่เธอก็เดินเข้ามา ทำให้ใจมีปัญหา เริ่มมีอาการสั่นๆข้างใน มาทำให้ฉันสับสนวุ่นวายวกวนแบบนี้ได้ไงหรือจะใช่ ไอ้คำคำนั้น เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่อง
ในในใน character นะคะคุณหนึ่งจะเป็นคนสุขุมค่ะ เป็นคนเนี้ยบเป็น perfectionist แล้วก็เป็นคนขี้รำคาญ เป็นคนที่ อ่าอยู่ในกฎเกณฑ์ของคุณย่า ซึ่งจริง ๆ แล้วคุณหนึ่งพยายามหนีกฎเกณฑ์ของคุณย่า แต่ว่าจริง ๆ แล้วคุณหนึ่งเป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วจริงๆแล้วคุณฝ้ายกับคุณหนึ่งนี่มีความใกล้เคียงกันในมุมไหนไหมคะ
ใกล้ค่ะ ขี้รำคาญค่ะ
ยังไม่รำคาญเราใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นเป็นเหมือนแบบมีมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นเป็นแนว artist อะไรพวกนั้นที่ที่อยู่ในมุมอยู่ในภาพจินตนาการของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในในมุมใน part นั้นนะคะ
ค่ะ คุณโยโกะค่ะรับบทเป็นอะไรคะในเรื่องนี้
หนูรับบทเป็นอันหนึ่งค่ะ อันหนึ่งก็จะเป็น character เด็กแบบสดใสร่าเริงซนๆ แล้วก็แบบชอบไปเสนอหน้ากับคนที่เราชอบ อยากให้เขาเห็น อยากให้เขาสนใจ
และในชีวิตจริงเราถ้าเราเจอคนที่ชอบเราเป็นแบบอันหนึ่งไหม
ไม่รู้สิคะ
ไม่รู้ใจตัวเอง
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ ทางฝั่งนู้นล่ะคะ ใครรับบทเป็นใครกันบ้างคะ
ซ่ารับบทเป็นม่อนค่ะ ก็บุคลิกใช่ไหมคะ
ค่ะ character
อ๋อค่ะ character character นะคะม่อนจะเป็นคนนิสัยน่ารักร่าเริงร่าเริงแจ่มใสค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นคนขี้เขินนิดๆค่ะใช่
อืม ซึ่งปกติตัวจริงเราขี้เขินไหม
บ้าหนูอะไม่ขี้เขินเลย
ถ้าเริ่มต้นด้วยคำว่าบ้านะคะ แปลว่าไม่น่าใช่แล้ว
ขี้เขินค่ะ <laughs> ใช่
หรอ แต่ดูไม่ค่อยเป็นคนเขินเท่าไหร่เลยเนาะ
เราก็ต้องมีเก็บ
ดูกล้าแสดงออก
เก็บทรงกันบ้างนิดนึงค่ะ
อื ม โอเค คุณไอซ์ล่ะคะ
ไอเล่นบทเป็นคุณสามค่ะ เป็นน้องสาวฝ้ายค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นแฟนมอนค่ะ
character เป็นไงบ้างคะ
เอ่อ character เป็นคน
น้องลองก่อน น้องลองก่อน
มันมันเหนื่อยนะ
นิดเดียวนิดเดียว
มันกั้นหายใจ
เป็นน้ำจิ้มก่อนจะไปชม teaser หนึ่งสองสาม
มองอะไรนะ
มองเลย
โอเคค่ะเนี่ยเห็นปะ
เออขำขำจริงอ่ะ
ขำจริง เคยขำแล้วแบบน้ำลายพุ่งใส่นะจะแบบหืม
เป็นเรื่องแรกของหนูอ่ะ
ถามจริง
อืม
ไม่รู้ว่าโหมันมันมันตื่นเต้นมันบางครั้งเวลาแบบมีฉากที่ด้วยความที่หนูกับพี่ไอซ์ค่อนข้างที่สนิทกันพอสมควรเงี้ยค่ะพอมีฉากแบบที่มันต้องจ้องตาหรือว่าอันอันนั้นนะคะ
หนูมันทุกอย่าง งานมากๆ
มัน
ทั้งตัวนักแสดงทั้งทีมทุกทีมเลยค่ะ ทั้งฝ่ายผู้กำกับทั้งผู้จัดทุกคนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ พวกเราเต็มที่กันมากๆค่ะ
ค่ะ พี่โอค่ะ
เหมือนพี่ฝ้ายเลยค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะเย้
โอเค พี่ซ่าค่ะพี่ซ่า
ก็ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะเรื่อง Blank นะคะ teaser นี้ซ่าก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับพี่ๆเลยค่ะอยากเห็นเหมือนกันก็มารอดูไปพร้อมกันนะคะทุกคน
เย
อุ๊ยค่ะ
้ พี่ไอพี่ไอฝากหน่อย
ฝากน้องๆทุกคนแล้วก็ฝาก teaser เรื่องนี้แล้วก็ฝากทั้งเรื่องเลยค่ะทั้งเรื่องเลย ฝากดูแล้วก็ฝากชมกันด้วยนะคะ ใกล้จะฉายแล้วขอบคุณ
เย้